การจะเป็นคนที่เก่งจริงและดีแท้นั้นต้องเป็นให้ตลอด กล่าวคือไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในฐานะใดก็ตาม ต้องตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงหนักแน่นที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานทุกอย่าง โดยยึดมั่นในความดีและความถูกต้องเสมอไป พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตร ทุนและรางวัลของวชิราวุธวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา 2558 เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันขึ้น 1 ข้ามเดือน 8 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง กระบี่โมเดลค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การอยู่ร่วมกันของประชาชนจำนวนมาก บางครั้งอาจจะเกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกัน จึงต้องมีการจัดระเบียบสังคม เพื่อป้องกันความขัดแย้งระหว่างสมาชิกในสังคม ช่วยให้สังคมดำรงอยู่อย่างสงบสุขและมั่นคงในสังคม และเพื่อให้การติดต่อสัมพันธ์กันทางสังคมเป็นไปอย่างเรียบร้อยนั่นเอง ในการดำเนินงานด้านความมั่นคงของประเทศก็เช่นกัน ต้องเริ่มจากการสร้างและเสริมพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ให้มั่นคง ดังเช่น การนำกระบี่โมเดลมาใช้ในการสร้างและเสริมพื้นฐานความมั่นคงให้กับจังหวัดกระบี่ เป็นการจัดระเบียบสังคม โดยชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจ ปฏิบัติการในเรื่องต่างๆ ดังนี้ การทวงคืนผืนป่า พบการบุกรุกพื้นที่ป่าในพื้นที่เกาะสมุยและเกาะพะงันจำนวน 2,290 ไร่ 2 งาน 53 ตารางวา ซึ่งชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจได้เข้ายึดพื้นที่คืนเรียบร้อยแล้ว การตั้งจุดตรวจความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งได้ตั้งจุดตรวจศูนย์ปฏิบัติการ หรือสปก.จำนวน 16 จุด และจุดตรวจความมั่นคงจำนวน 7 จุด การจัดระเบียบชายหาด หาบเร่ แผงลอย เพื่อให้จังหวัดกระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติที่สวยงาม เน้นการท่องเที่ยวที่สะอาด พบมีผู้กระทำผิด 29 ราย การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดจังหวัดกระบี่จะนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติในทุกพื้นที่ให้บรรลุเป้าหมาย โดยการทำงานในลักษณะพหุภาคี และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการดูแลรักษาพื้นที่ตนเอง ทั้งในระดับตำบลและหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วนรับผิดชอบ ผนึกกำลังประสานงานในการมีส่วนร่วม ดูแลรักษาเฝ้าระวังให้พื้นที่ปลอดยาเสพติด และมีการรวบรวมจัดทำรายงานผลการตรวจสอบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ของศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด และรักษาความสงบเรียบร้อยประจำตำบลและหมู่บ้าน การจัดระเบียบธุรกิจโรงแรม โฮสเทล 450 แห่ง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบริการ ร้านอาหาร ที่พัก ในช่วงกลางปีที่ผ่านมา พบว่ามีใบอนุญาต 69 แห่ง และไม่มีใบอนุญาต 389 แห่ง การจัดระเบียบท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ เพื่อพัฒนาประตูเมือง พัฒนาเกตเวย์สู่การบริการที่เป็นเลิศ ด้วยการจัดระเบียบการจราจรภายในสนามบิน การจัดระเบียบรถชัตเทิลบัส จัดให้มีป้ายกำหนดจุดจอดรถ ป้ายบอกเส้นทาง พื้นที่จอดรถสำหรับผู้บริหาร และประกาศและข้อบังคับรถที่ให้บริการ การป้องกันและปราบปรามการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ ในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลอ่าวนาง เนื้อที่ 41.21 ไร่ ตรวจสอบอ่างเก็บน้ำบนเกาะพีพีดอน และตรวจสอบพื้นที่โอลิบาพีพี การป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ โดยการให้สถานประกอบการนายจ้างที่ใช้แรงงานต่างด้าวดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย เพื่อให้แรงงานต่างด้าวได้รับการคุ้มครองในการทำงานอย่างไม่ถูกบังคับใช้แรงงาน รวมทั้งให้ความร่วมมือดำเนินการตามที่ราชการกำหนด ให้ทุกส่วนราชการและหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง เร่งบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง หากเจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดปล่อยปละละเลย หรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องต่อการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ จะต้องถูกดำเนินการทางวินัยและทางอาญาทันที การแก้ไขปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำ ท่านผู้ฟังคะ กระบี่โมเดล เป็นต้นแบบการจัดระเบียบสังคม ซึ่งเป็นการสร้างและเสริมพื้นฐานของแต่ละท้องที่ ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมรับการพัฒนาต่อไปในอนาคต หากทุกพื้นที่ประสบความสำเร็จในการจัดระเบียบสังคมแล้ว ในอนาคต ประเทศไทยก็จะพัฒนาไปสู่กลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะ ท่านผู้ฟังคะ กอรมน.ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชน หากพบเห็นการกระทำอันผิดกฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ หรือการกระทำที่ผิดกฎหมายอื่นๆ สามารถแจ้งมาได้ที่สายด่วนความมั่นคงกอรมน.
1374 ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อดำเนินการตรวจสอบ หากพบว่ามีความผิดจริง จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป และในยามที่ประเทศชาติประสบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ กองทัพบกจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เพื่ออำนวยการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน หรือผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชน สามารถติดต่อผ่านสายด่วนที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 270 5685 ถึง 9 ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 10 มิถุนายน เป็นวันที่ 161 ของปี หรือวันที่ 162 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 204 วันในปีนั้น วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2442 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสทะเลฝั่งตะวันออกและตะวันตก รวม 11 วัน โดยเรือพระที่นั่งมหาจักรี เสด็จคืนสู่พระนคร เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2442 วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้ เลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย หากสยามมีณรงค์ ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน